กัมพูชาเริ่มอยู่ไม่ติดเรียกร้องรัฐบาลเกาหลีใต้แยกแยะอาชญากรรมจากแก๊งมิจฉาชีพออนไลน์ออกจากอาชญากรรมต่อชาวเกาหลีใต้ที่ท่องเที่ยวตามปกติแนะว่าควรให้ความรู้แก่พลเมืองก่อนไปทุกประเทศไม่ใช่เฉพาะแค่กัมพูชาประเทศเดียวเสียงเรียกร้องดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีอีแจมยองผู้นำเกาหลีใต้สั่งเพิ่มแรงกดดันจากทางการทูตเพื่อคุ้มครองชาวเกาหลีใต้จากอาชญากรรมในกัมพูชาหลังนักศึกษาวัย ยี่สิบสอง ปีถูกพบเป็นศพที่จังหวัดกัมปอตเมื่อเดือนสิงหาคมและสถิติชาวเกาหลีใต้ที่ตกเป็นเหยื่อแก๊งสแกมเมอร์เพิ่มสูงขึ้นทุกปีแม้ว่าตำรวจกัมพูชาตามจับกุมตัวชาวจีนสามคนที่เกี่ยวข้องกับการตายและทารุณกรรมนักศึกษาเกาหลีใต้ได้ภายในสามวันหลังพบศพแต่รัฐบาลเกาหลีใต้ยังคงเรียกร้องให้พลเมืองเลื่อนหรือยกเลิกการเดินทางไปกัมพูชานายเสียมซกเข่งประธานสมาคมมัคคุเทศก์เกาหลีในกัมพูชาบอกพนมเปญโพสต์ว่ากัมพูชาไม่เป็นอันตรายสำหรับนักท่องเที่ยวทั่วไปแม้แต่ชาวเกาหลีเองก็ตามในเดือนนี้เขาเพิ่งพานักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้ท่องเที่ยวทั่วประเทศเป็นเวลาสิบวันลูกทัวร์บอกเขาหลายครั้งว่ากัมพูชาปลอดภัยแม้เคยได้ยินเรื่องแก๊งหลอกลวงออนไลน์และรู้สึกกังวลก่อนเดินทางไปก็ตามคนที่ตกเป็นเหยื่อไม่ใช่คนที่มาเที่ยวพวกเขาอาจสมัครงานผิดกฎหมายทางออนไลน์แล้วถูกโกงหรือถูกรีดไถเงินในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเรารู้สึกเสียใจที่ผู้นำเกาหลีใต้ไม่แยกแยะระหว่างการหลอกลวงกับการท่องเที่ยวนายซกเคงยังเรียกร้องให้ผู้นำเกาหลีใต้เพิ่มความพยายามให้ความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชนเกี่ยวกับกลอุบายการหลอกลวงออนไลน์รวมถึงการจูงใจด้วยงานรายได้ดีและทำอย่างไรจึงจะไม่ตกเป็นเหยื่อน่าเศร้าใจที่เกาหลีใต้เหมารวมสถานการณ์กัมพูชาออกมาในรูปแบบนี้เช่นเดียวกับนายคินเพียผู้อำนวยการสถาบันความสัมพันธ์ระหว่างประเทศราชวิทยาลัยหลวงกัมพูชาที่แนะนำว่าทุกประเทศรวมถึงรัฐบาลเกาหลีใต้และกัมพูชาควรแนะนำพลเมืองให้ระมัดระวังตัวในการเดินทางไปต่างประเทศไม่ว่าที่ไหนเพื่อเลี่ยงตกเป็นเหยื่อของแก๊งหลอกลวงแรงกดดันทางการทูตของเกาหลีใต้จะไม่ช่วยอะไรทั้งจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศแย่ลงควรจับมือกันปราบปรามอาชญากรรมเหล่านี้มากกว่าเพราะเป็นอาชญากรรมไร้พรมแดนที่มีแต่ความร่วมมือระดับภูมิภาคและระหว่างประเทศเท่านั้นที่จะป้องกันได้เพราะไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นภายในกัมพูชาเท่านั้น ขณะเดียวกันเขาก็เรียกร้องให้ทางการกัมพูชามุ่งมั่นปราบปรามอาชญากรรมประเภทนี้ต่อไป เนื่องจากการหลอกลวง การทรมาน การลักพาตัว และการเสียชีวิตในบางกรณี ล้วนส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงและการท่องเที่ยวของกัมพูชา และจะไม่มีใครยินดีที่จะมาเยือนประเทศของเราหากไม่ปลอดภัย และไม่สงบสุข นั่นคือเหตุผลที่เราต้องกู้ชื่อเสียงของเรา เพื่อที่เราจะสามารถต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนได้ ด้านนายทัศโสคัก โฆษกกระทรวงมหาดไทยกัมพูชา กล่าวว่าการเสียชีวิตของนักศึกษาเกาหลีใต้ ไม่ควรถูกนำมาใช้เพื่อสร้างความปั่นป่วนในความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชาและเกาหลีใต้ เพราะเป็นผลมาจากเครือข่ายข้ามชาติที่เชื่อมโยงกัน บางประเทศเผชิญกับอาชญากรรมที่ร้ายแรงกว่ากัมพูชาด้วยซ้ำไป และว่าหากอาชญากรรมเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างกัน ก็จะกลายเป็นโอกาสให้แก๊งอาชญากรรมข้ามชาติเฟื่องฟู แต่ทั้งนี้กัมพูชาไม่ได้ปฏิเสธความร่วมมือ และเข้าใจความรู้สึกของเกาหลีใต้เมื่อพลเมืองตกเป็นเหยื่อ แต่สิ่งต้องการคือขอให้เข้าใจกัมพูชาเองก็ตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรมประเภทนี้ในประเทศอื่นๆเช่นกัน สิ่งที่ควรทำก็คือให้ความรู้แก่ประชาชน กัมพูชาพร้อมร่วมมือผ่านทุกช่องทาง เช่น การแบ่งปันข้อมูลและการสนับสนุนด้านเทคนิค นอกจากนี้กัมพูชายังได้ติดตั้งการแจ้งเตือนการหลอกลวงทางออนไลน์ ตามจุดเชื่อมต่อระหว่างประเทศหลักทั้งหมด และไม่เคยให้ที่พักพิงอาชญากรรมเหล่านี้เลย ขณะที่สำนักข่าว Khmer Times รายงานสุดย้อนแย้ง ระบุว่ากรุงพนมเปญคว้าอันดับที่ สิบ ในหมวดเมืองใหญ่ที่ดีที่สุด จากการจัดอันดับ Reader Choice Award ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ของนิตยสาร Condé Nast Travel Khmer Times ระบุว่าการได้รับการยกย่องอันทรงเกียรตินี้ทำให้เมืองหลวงของกัมพูชา ติดหนึ่งในจุดหมายปลายทางชั้นนำระดับโลกที่มีชื่อเสียงด้านวัฒนธรรม อาหาร สถาปัตยกรรม และประสบการณ์ท่องเที่ยวที่โดดเด่น Condé Nast Traveler กล่าวถึงเสน่ห์ของกรุงพนมเปญและศักยภาพด้านการท่องเที่ยวที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องว่า พนมเปญคือสถานที่ที่เหมาะสมที่สุดในการสัมผัสความงดงามและวัฒนธรรมของกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวรสเด็ด การจิบน้ำชายามบ่ายสุดหรูที่โรงแรมราฟเฟิล หรือการล่องเรือชมแม่น้ำโขงยามเย็น พระราชวัง และวัดพระแก้วมรกตส่องประกายระยิบระยับด้วยรายละเอียดที่ตกแต่งด้วยมรกตและเพชรพลอย ขณะที่ตลาดรัสเซียที่คึกคักก็เป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยพ่อค้าแม่ค้าที่ขายสินค้าตั้งแต่ไม้แกะสลัก เครื่องเทศท้องถิ่นไปจนถึงเครื่องดนตรีพื้นเมืองเขมร สำหรับสถานที่แห่งการรำลึกนักท่องเที่ยวสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในกัมพูชาที่ทุ่งสังหารและพิพิธภัณฑ์ตวนแสลง ซึ่งสะท้อนประวัติศาสตร์อันโหดร้ายในยุคเขมรแดง และเป็นเครื่องเตือนใจอันทรงคุณค่าถึงความก้าวหน้าของกัมพูชาในปัจจุบัน สำหรับอันดับหนึ่งเมืองใหญ่ที่ดีที่สุดในโลก ตามการจัดอันดับของ Condé Nast Traveler คือกรุงโตเกียวของญี่ปุ่น ตามมาด้วยเกียวโตเคปทาวน์ สิงคโปร์ โซล ปารีส แวนคูเวอร์ เอดินบะระ และมอนทรีออล ทดีนิตยสาร Condé Nast Traveler ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เป็นนิตยสารท่องเที่ยวชื่อดังจากอังกฤษ ด้วยเนื้อหาสำหรับผู้อ่านที่สนใจการเดินทาง โดยเน้นไปที่ประสบการณ์ที่หรูหราและแท้จริง ส่วนรางวัล Reader Choice Award ของนิตยสาร ปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สามสิบแปด แล้ว และถือเป็นหนึ่งในรางวัลด้านการท่องเที่ยวที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในโลก โดยในปีนี้มีผู้อ่านมากกว่า เจ็ดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน คนที่เข้าร่วมโหวตเลือกประสบการณ์การท่องเที่ยวที่ชื่นชอบ ไม่ว่าจะเป็นเมือง โรงแรม สายการบิน หมู่เกาะหรือเรือสำราญ